ตอนนี้ก็รอเข้าซีนงานแต่งนะคะ เหมือนชุดเราจะไม่ค่อยตรงธีมเขาเท่าไหร่ เราลายเวอร์ คือแบบไม่ค่อยมีเดรส ก็รอถ่ายนะคะ ซีนงานแต่งไม่บอกว่าซีรีส์อะไรหรอก
เล่นต่อเลยค่ะ เล่นต่อเลย อย่าหยุด
หนึ่งวันกับการเป็นเอ็กซ์ตร้า เราไม่บอกหรอกว่าเราถ่ายซีรีส์อะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คือซีรีส์อะ on ปีหน้า นี่ก็ไม่รู้ว่าคลิปเราอะจะเก็บได้ถึงปีหน้าหรือเปล่า แต่ก็แบบ ถ่ายไปก่อนนะคะ แต่เราจะไม่ถ่ายให้เห็นนักแสดงหรือว่าเห็นพ็อปอะไรละกัน ไม่เห็นแบบ รายละเอียดต่างๆแล้วกัน แค่แบบ
ได้มาเดินเลยกล้องไปเล่นเลย
เสียงรถดังมาก
เดินเลยกล้องแล้วคัดอะไรมันยังไม่ต้องคัด
ยมยัง สุด
อยากกลับบ้านแล้ว
ๆ spoil
เกี่ยวกับหมอค่ะ
<laughs> คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลย <laughs> spoil เกี่ยวกับหมอ
เกี่ยวกับหมอค่ะ เกี่ยวกับหมอนะคะ
กับหมอ
น่าสนใจนะคะไปดูเอาว่าเรื่องอะไร
จะเห็นเราไหม จำเส้นผมเราไว้แล้วกันจำติ่งหูจำติ่งหู
จำ แว่นตา อันนี้ให้ดี
จำติ่งหูจำเส้นผมไว้ อาจจะเห็นในซีรีส์
จริงจริงจริงได้เห็นบ่อยด้วย ในหนังจริงๆ
กี่วิที่เราจะออก
ได้อยู่ห้องแอร์คือจะหลับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับวันที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ วันนี้มาเป็นเอ็กซ์ตร้าอีกแล้ว แบบ หาเงินกุบกิบช่วงปิดเทอม ตอนนี้ก็ช่วงพักกองนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ นั่งรอเรียกเข้าฉาก แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย ก็คือและ ของยังชีพของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแบบ ทำงาน 12 ชั่วโมงจุกๆไปเลย ก็คือนั่งรอเฉยๆ ไม่ได้แบบทำอะไรเยอะค่ะ แค่รอเดินเข้าฉากเดินผ่านไปผ่านมาแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามาถ่ายซีรีส์กันแล้ว แต่วันนี้เรามีบทพูด ติดตามเลย EP 15 นะคะ เจอแน่
มันไม่เอา
ลิ้นพันสุดๆโอเค บทพูดครั้งแรกก็คือเป็นหมอเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถ่าย Continue นะคะ ซีรีส์ Good Doctor นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เราพยายามจะเก็บ vlog นี้ไว้ลงตอนที่แบบ ซีรีส์ on air แล้ว เดี๋ยวมารอดู ว่าเล่นเป็นตัวอะไร <laughs> อาจจะเห็นได้วีต้องเห็นดิ ตื่นเต้นมากนะคะ ก็นั่นแหละ รอเข้าซีนเข้าฉากนะคะ รอเข้าฉากนะคะ ก็คือ นอน ไปเลย วันนี้นะคะ วันนี้ไม่ขี้เกียจร่อนผมวันนี้ร่อนผมด้วย ก็มารอติดตามนะคะว่าจะเป็น อะไรยังไง ว้าว ตอนนี้นะคะ เราก็พักแล้ว เป็นแบบตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้น่าจะได้เลิกประมาณ 4 ทุ่มเลย นะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มารับงานเอ็กซ์ตร้านะคะ ก็คือวันนี้ตอนเช้ามีไปสอน ใช่ คือ ก่อนหน้าวันที่จะไปสอนอะคือพี่เขาบอกว่าอะไรนะ มีคิวด่วน <laughs> มาถ่ายหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็อ๋อหนูว่างเที่ยงอะไรเงี้ย เพราะว่ารับสอบตอนเช้าไว้นะคะ ก็เลยต้องถ่าย2 วัน จริงๆอะถ่ายแค่วันเดียว แต่ว่า คิวแบบเร่งด่วนเลย ก็เลยต้องถ่าย ก็สนุกดีนะทุกคนคือแบบว่า ประสบการณ์ก็คือ ก็มีข้าวฟรีน้ำฟรีให้นะคะ แต่อาจจะนั่งรอนานหน่อย แต่ก็แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะ ถ้าแบบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ชิลๆจอยๆ ชอบเวอร์ ใช่ กินระหว่างแก้เบื่อ นะคะ เราได้ของกินระหว่างแก้เบื่อเร็ว คือตอนนี้มันแบบ เลยพักตอนเย็นไปแล้วนะคะ เราเลยมาหา แบบมาเดินเซเว่นเดินเล่น ได้ไอติมมา ไปนั่งกินดีกว่า น่าจะอีกนานกว่าเขาจะเรียกนะคะ คุณพยาบาลทั้งหลาย หมอสองคน <laughs>
เมื่อเช้าใครเล่นเป็นพยาบาลที่ไปปลุกโชน
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ vlog เบื้องหลังแบบอาจจะเก็บภาพมาได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า บางทีก็ลืมถ่ายบางทีก็แบบ ต้องฟังบีบอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็แบบ ไม่กล้าถ่ายอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะซีรีส์ เหนื่อยเอาใหม่ ฝากติดตามด้วยนะคะซีรีส์ Good Doctor นะคะ เป็นเวอร์ชั่นของประเทศไทยนะคะ ก็ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีไปแบบว่าไปสมทบนิดหน่อย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ใส่เสื้อดีๆนะคะ
ไม่ต่อแต่กางเกงน้ำเงิน
ใส่เสื้อดีๆนะคะ คนไข้
ไม่มีอะไรดูอะ
นี่คนไข้เขาออกมาอย่างนี้แล้วเขาผ่าตัดได้ไงคะ
เซ็กซี่ปะล่ะ
ผ่าตัดผู้หญิงได้นะ ผ่าตัดผู้หญิงได้นะ
เออมดลูกครับ
18:30 น.อุณหภูมิสภาพพื้นผิวอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ถือว่าร้อน แต่ถ้าลงไปอาจจะร้อนกว่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความ